เงี้ยว ไอ้เหี้ยอะไรวะ วันนี้ผมจะมา ช่วย เพาะ แบบอะไรดีวะ ให้แบบนี้หรือเปล่า ทุกคนช่วยบอกผมทีว่า ชั้นสองสร้างยังไงอะ หุยหุยหุย วับกลับวับกลับหาพ่องมึง โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ควย ควย โอ้ยยักมา เดี๋ยวครับนะ ก็ พอจะมันจะไปเอาวะ ฮะ มีอยู่แล้ว แล้ว จะ สร้างช่องสองโอ้ย นี่อู้ เอา โอ้ยตัวทอง เอา นี่แม่งขโมยอะไรของกูไปหรือเปล่า เออเดี๋ยวตบให้แม่ง ทำเรื่องนี้กับกูก็ได้ จบคลิปไว้แค่นี้แล้วกันกูจะดู YouTube ไอ้เหี้ย